ความบังเอิญหรือปาฎิหาริย์พระพุทธชินราชอายุครบ หกร้อยหกสิบหก ปี ตรงกับวันที่ หก เดือน หก ปี หกหก ครับ เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ผ่านมานะครับ ภายในพระราชวังจันทร์ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ชาวพิษณุโลกและก็นักท่องเที่ยวกว่า ห้าร้อย คนครับ ได้ร่วมกันพับดอกบัวจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก เพื่อนำไปถวายพระพุทธชินราชครับเนื่องในโอกาสครบรอบ หกร้อยหกสิบหก ปี ในวันที่ หก มิถุนายน ปี หกหก ที่ผ่านมานี่เอง โดยตามกำหนดการนะครับ เมื่อวันที่ หก เนี่ยจะมีการจัดขบวนแห่ดอกบัวไปที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ วรมหาวิหารที่ตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิษณุโลก โดยมีนางรำทั้งหมด หกร้อยหกสิบหก คนครับ บริเวณรอบพระวิหารหลวงพระพุทธชินราช พร้อมนำพานดอกบัวเนี่ยไปไว้ในจุดถวายภายในพระวิหารหลวงด้วยครับถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์สมณศักดิ์นะครับ จากนั้นครับก็มีพิธีรำถวายเพื่อเป็นพุทธบูชา นางศศิวรรณศรีพรหมครับ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก กล่าวว่าทางจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยได้ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็สมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกครับนำซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยที่ได้รับกว่า อ่า ที่ได้รับการยอมรับนับถือนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธชินราช ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามงดงามที่สุดในโลกครับ และในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้นะครับ ก็มีอายุครบ หกร้อยหกสิบหก ปีด้วย โอ้โห ช่างบังเอิญ ช่างพอเหมาะ หรือว่าเป็นปาฏิหาริย์กันแน่ครับ วันที่ หก เดือน หก ปี หกหก ครับนำมาหลอมรวมกันครับ เพื่อต่อยอดและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในมิติประวัติศาสตร์ ศาสนาและวัฒนธรรมครับ จึงได้เชิญชวนนะครับ ชาวเมืองพิษณุโลกร่วมกันพับดอกบัวจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกที่บอกเลยนะครับ ภายในพระราชวังจันทร์ ซึ่ง ใช้เวลาเพียง สอง ชั่วโมงเท่านั้นครับ ก็ทำเสร็จเรียบร้อย แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคี แล้วก็ความตั้งใจครับ ในการสร้างบุญเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาร่วมกันสมโภชองค์พระพุทธชินราช พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกครับ หากใครครับมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่พิษณุโลกก็อย่าลืมไปกราบไหว้ขอพรพระพุทธชินราช เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวด้วยนะครับ